เทศบาลเมืองเลยตั้งอยู่เลขที่ 146/20 ถนนเจริญรัตน์ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2479 มีสภาพเป็นชุมชนเมืองตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม โดยมีแม่น้ำเลยและแม่น้ำหมานไหลผ่าน มีพื้นที่ 2.41 ตารางกิโลเมตร เป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการต่างๆ ตลอดจนอาคารพาณิชย์ ห้างสรรพสินค้า บริษัท โรงแรม สถานศึกษา ที่อยู่อาศัยของประชาชนที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่น เทศบาลเมืองเลยมีฝ่ายบริหารนำโดยนายฉัตรชัย รีกระจ่าง นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี 3 ท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรี 2 ท่าน และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 1 ท่าน ฝ่ายนิติบัญญัตินำโดย นายอาคีระประชาศรี ประธานสภาเทศบาลเมืองเลย มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเลย 18 ท่าน ฝ่ายข้าราชการประจำนำโดย นายสุพงษ์รัตน์ อุตตมะ ปลัดเทศบาลเมืองเลย และรองปลัดเทศบาลเมืองเลย 1 ท่าน มี 1 สำนัก ได้แก่ สำนักปลัด และ 7 กองฝ่าย ได้แก่ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการเจ้าหน้าที่ กองคลัง กองการศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล 2 ศรีบุญเรือง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาล 3 ศรีสว่าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านภูบบิด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีวิชัยวนาราม และกองสวัสดิการสังคม 5 สถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนชุมชนศรีสะอาดเทศบาล 1 โรงเรียนเทศบาล 2 ศรีบุญเรือง โรงเรียนเทศบาล 3 ศรีสว่าง โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านภูบบิด โรงเรียนเทศบาล 5 บ้านหนองผักก้าม และ 1 สถานธนานุบาล มีชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเลยทั้งหมด 50 ชุมชน มีคณะกรรมการชุมชน 362 คน มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ทั้งสิ้น 20,178 คน นับเป็นชาย 10,063 คน หญิง 10,115 คน มีประชากรแฝงประมาณ 20,000 คน เทศบาลเมืองเลย ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนกำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นจุดมุ่งหมายที่จะบรรลุร่วมกันว่า เมืองเลย เมืองอยู่ดี คนมีสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2540 ได้กำหนดการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น โดยให้ท้องถิ่นมีอำนาจอิสระในการบริหารงานของตนเองมากขึ้น โดยให้มีกฎหมายรองรับตามพระราชบัญญัติ พ.ศ. 2496 และแก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 51 วงเล็บ 5 มาตรา 54 วงเล็บ 3 มาตรา 57 บัญญัติให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการบำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร ประกอบกับสำนักงานงบประมาณได้อนุมัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารท้องถิ่น โดยนายฉัตรชัย ลีกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองเลย ได้ตั้งงบประมาณในเทศบัญญัติ เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี แผนงานสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โครงการฝึกอบรม ส่งเสริม และพัฒนาอาชีพประชาชนในชุมชน เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในชุมชนเป็นประจำทุกปี และส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรภาคีเครือข่ายในชุมชน เช่น สภาองค์กรชุมชน ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนตำบลกุดป่อง กลุ่มเกษตรกร เพื่อส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนทุกช่วงวัย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และประชาชนทั่วไป ได้มีอาชีพ รายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งในปีงบประมาณ 2566 ได้ขอรับงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. กองทุนสนับสนุนการจัดสวัสดิการสังคม กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อบรมอาชีพให้องค์กรสาธารณประโยชน์ และองค์กรสวัสดิการชุมชน จำนวน 5 โครงการ ได้แก่ โครงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำขนมไทย จำนวนเงิน 36,300 บาท โครงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ หลักสูตร การทำร่มจากผ้าขาวม้า จำนวนเงิน 45,350 บาท โครงการส่งเสริมทักษะการพัฒนาอาชีพ หลักสูตร การทำขนม ขนมตะโก้ไส้เผือก และขนมปังไส้หมูหยอง ไส้น้ำพริกเผา จำนวนเงิน 23,620 บาท โครงการส่งเสริมทักษะการพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำแหนมหมู และแหนมเห็ด จำนวนเงิน 21,330 บาท โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยสมุนไพรไทย หลักสูตร สบู่เหลวน้ำผึ้ง หลักสูตรแชมพูสระผม หลักสูตรน้ำยาซักผ้า หลักสูตรน้ำยาล้างจาน และหลักสูตรน้ำยาล้างสุขภัณฑ์ จำนวนเงิน 45,140 บาท งบจากเทศบาลเมืองเลยจำนวน 2 โครงการได้แก่ โครงการฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพประชาชนในชุมชน หลักสูตร การจัดและตกแต่งสวนหย่อม จำนวนเงิน 96,675 บาท ให้แก่ผู้นำชุมชน และเจ้าหน้าที่งานสวนสาธารณะกองช่างเทศบาลเมืองเลย งบประมาณจากเทศบัญญัติเทศบาลเมืองเลย โครงการฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพประชาชนในชุมชน หลักสูตร การตัดเย็บกระเป๋าผ้า จำนวนเงิน 45,160 บาท ให้แก่ผู้พิการและผู้ดูแลคนพิการในเขตเทศบาลเมืองเลย งบประมาณจากเทศบัญญัติเทศบาลเมืองเลย 3. สำนักงานฝีมือแรงงานเลย ฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ประชาชนทั่วไปในเขตเทศบาลเมืองเลย จำนวน 2 โครงการได้แก่ โครงการฝึกอบรมแรงงาน กลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ หลักสูตร การฝึกอาชีพเสริม สาขาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้ประกอบการชุมชน ให้แก่ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป ฝึกอบรมอาชีพเสริม หลักสูตรการประดิษฐ์ของที่ระลึก และของชำร่วยจากเศษผ้า รัฐบาลได้มีนโยบายที่ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเศรษฐกิจพื้นฐานของสังคมชนบท ให้สามารถเติบโตอย่างเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ เป็นองค์กรทางธุรกิจที่พัฒนาอย่างยั่งยืน และมีศักยภาพที่จะเติบโตเป็น SME ต่อไปได้ในอนาคต อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พ.ศ.
2548 มาตรา 19 ประกอบมาตรา 22 วรรค 2 ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการและอนุกรรมการเพื่อส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนทุกจังหวัด ซึ่งเทศบาลเมืองเลยได้สนับสนุนนโยบายดังกล่าว โดยได้ออกหนังสือรับรองให้กลุ่มที่มีความประสงค์ขอจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเลย โดยกลุ่มที่ขอจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีจำนวน 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวไร่สามภูเลย มีนางแววรัตน์วันดีเป็นประธานกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มคือ ผลิตข้าวพันธุ์มะลิ ถั่วลิสงคั่วทราย 2. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่เพื่อการท่องเที่ยวฮั่นแนว มีนางวิไลวรรณภูวิจารณ์เป็นประธานกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มคือการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร เช่น แหนมหมู ไส้กรอก กล้วยแปรรูป น้ำสมุนไพร น้ำดื่มตลาดหิมห้วย เป็นต้น 3. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตผลคนไทยเลย มีนายวีรพันธ์ไวยชมพู เป็นประธานกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มคือการผลิตพืช การแปรรูป และผลิตภัณฑ์อาหาร เช่น ต้นหอม ผักกาด เป็นต้น 4. วิสาหกิจชุมชน ฟาร์มเมอร์ แปรรูปสมุนไพร มีนายราชวิน สิริโภคาคิน เป็นประธานกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มคือการแปรรูปสมุนไพรไทย เช่น ขมิ้นผง แคปซูลใบมะรุม แคปซูลฟ้าทลายโจร เป็นต้น เทศบาลเมืองเลยได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เพื่อส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ประกอบด้วย 1. กลุ่มอาชีพคนพิการตำบลกุดป่อง กิจกรรมของชำร่วยของที่ระลึกจากไหมพรม 2. กลุ่มอาชีพโรงเรียนผู้สูงอายุพุทธรักษาชุมชนภูบบิด กิจกรรมสานตะกร้าจากกล่องนม ผมเช็ดเท้า เทศบาลเมืองเลยโดยกองสวัสดิการสังคมได้ส่งเสริมและสนับสนุนการออกบูธนำสินค้าเพื่อจำหน่ายในตลาดถนนคนเดินเลาะเลย ตลาดหิมห้วยบ้านแห่ งานกาชาดจังหวัดเลย และงานสินค้าโอท็อปเฟสติวัลจังหวัดเลย และเพื่อส่งเสริมให้เป็นไปตามหลักการ แนวคิด และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง ความไม่ประมาท คำนึงถึงหลักความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล โดยมีความรู้ มีข้อมูล มีภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นทุนของท้องถิ่น สร้างความมั่นคง เข้มแข็ง ให้กับประชาชนรู้เท่าทัน เข้าใจการเปลี่ยนแปลง ทั้งภายในและภายนอกที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพ มีความรอบคอบ ทั้งการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพ วิธีการดำเนินชีวิตที่มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ทุจริต ความขยัน ความอดทน มุ่งมั่นเพื่อให้ประสบความสำเร็จ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย พึ่งตนเองได้ และมีกำลังที่สนับสนุน แบ่งปัน ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสภาพแวดล้อมของประชาชน ทั้งในระดับบุคคล ระดับครอบครัว และชุมชนสังคม อย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ
เทศบาลเมืองเลยของเราน่าอยู่ ผู้คนรู้รักสมัครสมาน วัฒนธรรมประเพณีมีมานาน ลูกหลานสืบสานกันต่อมา เทศบาลเมืองเลยเราชื่อกอง เพื่อพี่น้องเราใส่ใจทุกไพรประชา นำเศรษฐกิจ